อาซัน
หรือเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ปาซัน
ไม่ได้
ไม่เป็นไรนะ
ไปทางอื่น
อาซัน ประตูนั้นน่าจะพังได้
ช่วยกันไปหาอะไรมากระแทกที
อาซันอาซัน
คิดว่าจะช่วยเพื่อนมึงได้เหรอ ตายซะมึง เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
อาซัน
เป็นไรไหม
เอาไม่เป็นไร
ทุกคนเอามา
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ